มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับเซียนบอล นี่เซียนเซียนบุญเนาะ
เอาซีประกาศเนาะ
สี่อย่างสี่เปอร์เซ็นต์หรือสี่สิบ เฮ้ยนี่เส้นนี้หลัง เห็นหลังไป
นี่หลัง นี่ของเข้าของเราเฮ้ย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 อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย มันดิ้นดิ้นปลาดิ้นไอ้บอล
ดำดำ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปลาดิ้นปลาดิ้นปลาดิ้น
โอ้เรียบร้อยครับติดครับ
เรียบร้อยปลาดิ้นปลาดิ้น
กำลังเข้าครับโอ้โหกำลังเข้าครับ
โอ้โห
กำลังแล้วครับกำลังเข้าครับ
ปลาดิ้นปลาดิ้น
สะดุ้งก้าที่ ไม่
ครับ
นี่หมายเก้าผมเนี่ย
เป็นยังไงเรียบร้อย
นี่หมายเก้า ผมเก่าเขาแต่มันก็เรียบร้อย
เรียบร้อยฟอนฟอนฟอน
เรียบร้อยครับนี่ครับ
ของเซียนบอลครับ
อืม
หลังประมาณหลังห้าเนาะ
อืม
โอ้ย
ทำไมไม่อยู่เนี่ยกำลัง
มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอู้ ใช่ไหนวะโอ้นี่นี่ โอ้เรียบร้อยใครว่าไอ้ตัวใหญ่เข้ามาได้ครับผม นี่
ไปเลยไปเลย
ไปครับ ขอเก็บครับ
นี
อื
่
ม สวัสดีครับวันนี้ทีมงานนอนนาเชียงราย
วันนี้มาเซียนบุญ
นำทีมด้วยป๋าบุญน้ำพริกครับวันนี้เขามาใส่หนูมู่จะ วันนี้หมายไหนนี่เจียงแสน นี่ป๋าบุญนำทีมครับ เหมือนเดิมครับ กับเซียนบอล
เวียงหมอกเวียงหมอก
เวียงหมอก <laughs> เซียนบอลเซียนไทยครับแล้วกับผมสี่คนครับวันนี้ จะมีตัวก็
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือป่าบุญนำทีม อืมเดี๋ยวรับชมบึ้ดมั่นใจก็
แน่นอนกับมั่นใจอยู่
นี่ครับผม
แต่บหันตัวเลย
ขออนุญาตเดินใส่กันนะครับ
เป็นแคป
มาแล้วครับ
เพิ่มเป็นแคปเป็นกรุ๊ปนะกรุ๊ปเล็กแก
ใส่เรียบร้อยแล้ว
ห่วง มันก็ขาตีท่านเน่าหึ่งมัน
นี่นะ
มีกับคนบอกว่ามาใส่เขาหมายไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องหมาย ถึงถุงถึงโฟมหมายเก้าเขา
แล้วก็ไข่ไม่เฮา
นี่เอาแค่เดียว
เอาไข่ไม่เล่าอ่ะ ตีพดตัดใจ
เสียนบุญหมดเลยนะ ไอ้ยานิ่งนะเว้ยวันนี้
มาก่อนหมูเนาะ ไปเลยเนาะ
เอออุ่นๆเนาะ
อุ่นอยู่
จับปากหุ่นอุ่นนี่ละไอ้ยา
ป้าหูป้ากระหอย ตามมาหอยกับหู
เออสาวน้อยอุ่นๆนี่จำอย่างเดียวครับเสียนบุญ
กินบัดทั่วกองกองงานเนาะ เด้อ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 
เนี่ยเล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 ยเปอร์เซ็นต์อยู่มั้ยเนาะ
อืมโอ้
หน้าสวนยางเตี้ย กันอุกนะ ก็มีเลยเหรอก็มีงูตัวนี้นี่งูมันยังน่ะ สีออกท้องท้องน่ะมันตายฮะเนี่ย หน้าบนนี้นะ
ครับเดี๋ยวก็แยกกับเข้านะครับวันนี้ มักนกแล้วเดี๋ยวมักนกนะครับมีนกไปปิ้งนะครับผม เซียนบอลกลางเต้นนะครับปลาเต้นหลังรถเนอะอันนี้ จะกลางเต้นครับผมกับเซียนไทยครับ นั่งโจ้อ่อนก่อนครับเซียนบุญ บรรยากาศ กลางตรงกลางน้ำแล้วครับผม วันนี้ป่าบุญนำทีมครับได้บ่ได้ตรวจป่าบุญครับ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับเซียนบอล นี่เซียนเซียนบุญเนาะ
เอาซีประกาศเนาะ
สี่อย่างสี่เปอร์เซ็นต์หรือสี่สิบ เฮ้ย
ไปว่าไปว่านี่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 ปะปลานั่น
เสียไหนเนาะ
สาว
โอ้ย
ตัวแล้วแต่ไหนอ่ะ
ส่วนผมนี่ผมนี่สาวอ่ะ
แหน่ตัวยังสาวเบิ่งกับสาวไง
<laughs> ย่างไก่นะ วันนี้เซียนไซ ติดยาการครับมากับเซียนบุญ แต่ก่อนนี่ ช่วงนั้นยาการไม่ได้มาด้วยกันครับเดี๋ยวนี้ปิกมาแล้ว
การบอกว่าผมให้เฮ้ยนะ
ก็พอตีนอนเนาะพอตีนอนเซียนบอลเนาะ คือขนาดแต่ละเตียนะไปพอเด้อ
อีหลอเขา
พอของเขาเนาะบ่ต้องต้อนแต๊ด โอ้โห
ของคิงแต่มันเป็นอย่างเนาะไอ้ต้องเอานี่โป๊กพองไอ้มันโฮงฮะเนี่ย
เออ
บึดเหมยโต๊ะคอนฮะเนี่ย
เออวันนี้มะนาวครับวันนี้ประมาณบึดประมาณสิบสี่สิบห้า
ไปว่าเถอะ
เย็นแต่ใด
แต่ล่างเดี๋ยวนี้ปะทุ
น้ำนี่อาบได้ก็บ่ ใจว่าอาบนี่ไปน้ำแปลงร่างกาย
เด้อ
อู้ถึงอาบน้ำนี่เฮ้อเฮ้อ
หนูอาบมาแล้ว
บรรยากาศครับผม
จับจาก
มาม่วนด้วยกันครับผม
อาบแล้วก็มานี่เนาะ
ก้อยใส่กัน
แต่ว่า
เอฟ ซี ในไผ่ไผ่ได้พอคลิปกับแรงตีไส้หนูกับ ฝาก บอกทีมงานด้วยนะครับ
บอกทีมงานตัว
เออเดี๋ยว
บ้านแม่แอบอยู่
เดี๋ยวจะไป
ไปบ้านแม่แอบสักวันก่อน
<laughs> เดี๋ยวจะไปเอล ไปเอลแล้วก็เอฟซีไม่เอลหาครับนี่
แอบไปสักวันอยู่
บ้านแม่แอบจะไปสักวันอยู่ครับมีคนมาบอกแล้ว
พิษโลกพิษโลก
อันนี้กับพิษโลกปัด ไก่ก้าครับนี่อันนี้ป่าหวานป่าหวานมนครับไม่ใช่ป่าหวานขาว <laughs> เรียบร้อยครับเสียนหวานอาบน้ำ ป่าหวานมน เต้นเท้ากลางเรียบร้อยแล้วครับนี่
มาช่วย
ดอก ป่านใหญ่บ้านมันอยู่นี่ห้องมาใส่หนูแต่ละเทีย
ต่อไป
เซียนบุญยังบอกกลางเต้นครับเบิร์ดจะมาพอกันว่าจะได้กลางเต้นก็
ไปทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยว นอนควายครับ
เรียบร้อยครับกลางเต้นตั้งแคมป์เรียบร้อย เนี่ยเซียนไทยอาบน้ำละ จักเสียอาบเป็ดเนี่ย
ไปถอดเสื้อเลยป่าบุญตักก็แล้วเนี่ย
นะครับ เอาเตรียมตีนอนไว้ก่อนเพราะว่าบึด ต้องได้เตรียม
เอาอย่างไรมันตักก็แล้ว
กับบรรยากาศ
ตั้งหลังมาอย่างไร
แอะแอะแอะตาม
บอกกันแล้วคือ
ตั้งหลังไงก็
ตั้งหลังไว้
<laughs> ตั้งหลังไปยังรถดีพี่ดิ แขนนู้ แขนมาอย่างก็ อู้ไปเลยแต่นะ
เสียหมด ประมาณตัวที่เจ็ดแหละ
เป็นรถทีบ
หลังแล้วรถถีบไปเด้อ ไปแล้วบนเรือ เริ่มจะค่ำแล้วครับผม กับบรรยากาศ ตรงนาครับ
เป็นการส่งนี่ได้อะ
ไป
ใจเย็นๆ พอตาลงมัน
เสียนไทยซะ ตาลงครับ หลังซักอย่างนั้นพออย่างนี้รถถีบ อุ้ยลำพูเหลีย
มายกเราเนี่ย
ครับครับผม
ยกยังเดี๋ยว
หนุกแล้วป่าบุญกันมาครับพี่ซีกินข้าวกัน กินไหน
กำกำกำ ห่อนอ่ะ
อืมคนออกยุ่งยุ่ง
ห่อนจะได้อีก
เดี๋ยว
หิ้งกล่องให้ก็ได้
เออ นี่ครับ กินข้าวกันครับ กินข้าวหิมกล่องไฟ มาเอาแปะ
เดี๋ยว กินไหน
ปุ่นปุ่น
ฮะ
เอาไปปุ่น
บอลเอาไปไหน
ข้าง ข้างของไฟนะ
ไปไหนเนาะ
หมดหมดหมด
ว่าไปเลย
ปุ่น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 ไปปุ่น
ไอ้มุดอยู่เลยปล่อยปล่อยปล่อย
ไปปุ่นไป ไปปุ่น
ปล่อย
ไปปุ่นไปปุ่น ปุ่นมาข้างของไฟปุ่น ไปปุ่นเนาะ
โอ้เอาไปเยี่ยตกมันอยู่เป็นอย่างวะ
อืม นี่
นี่
นี่นี่
เอาหน่อยโฟมหน่อยมา ตั้งน้ำร้อนหัว อีกา
ครับเริ่มกินข้าวกันแล้วครับ มาครับเริ่มกินข้าวกันละ
นี่ปลาป๋อง
นี่จาน เฮ้ยจะตีกะปากบองนะ เขา
เนี่ย
เขา
ไล่หนูเข้าแคป
ไล่หนูเข้าแคบ
มา
มาครับ
ไปชุดมัน
มาหลายเอ้า กินบะเต็มมากินด้วยกัน
โอ้ย ด
มาเด้อ
มาครับเริ่มกินข้าวกันแล้วครับกับเซียนบุญ เซียนบอล ไป
ผ้าเนี่ย
อยากกินข้าวกันนะครับ
ผ้าเยอะไป
ไปครับผมเดี๋ยวป้ากันนอนใจครับ
เอามาตบปากมันด้วย
นี่กับข้าวครับ
ตอบแล้วนะมึงอ่ะ
ไปแล้วครับท่านผู้ชมเริ่ม จะไปใจแล้วครับ ปะบุญ เดี๋ยวสอบถามกันสอบถามกัน อย่าเอียงอย่าเอียงห้ามเอียง
นี่ยัง ทำแล้ว
ผมแบบเนาะ
จะไปแล้ว
แปลกมาไม่ดีกะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
จานครับก่อ ไปแล้วครับ
ห้ามไม่เคยกวนได้กะ
นี่
ไปไหนเดินทางน่ะ
เดินนะ เดินนะ โอ้ยาบ เดี๋ยวน้ำมาอยู่
เจ้าค่ะ ไปได้อยู่
ข้ามห้องได้ก่อนก่อนอ๋อได้กัน
ไปได้อยู่ไป
ไปครับไปเสียนบุญไปแล้ว ค่อยๆนะป๋า ไม่ได้ใส่ กูหอดปะเนาะ ไปแล้วครับเริ่มไปใจแล้ว รอบแรกเนาะ ครับ เขาเหมือนเดิมครับตัวเซียนบอล ขวัญใจครับ รอบแรกรอบแรก เดี๋ยวมาติดตามแล้วรอบครับอาจจะมีตัวครับ
โอ้
ครับ
นี่หมายเก้าเขาเนี่ย
เป็นยังไงเรียบร้อย
นี่หมายเก้า ผมเก่าเขา แต่มันก็เรียบร้อ
เรียบร้อยฟอนฟอนฟอน
ย เอาแล้ว เรียบร้อยครับนี่ครับ
ของเซียนบอลครับ
อืม
หลังประมาณหลังห้าเนาะ
อืม
โอ้ย
เชี่ยไม่ไม่อยู่เนี่ยกำลังออก
ตัวนี้เหรอวะ
อืม เอาแล้ว
ดูครับ ผู้ชมโอ้โหของเซียนบอล
กำลังลงมาอยู่ว่า
โอ้โหสวยงามนะตัวนี้นะ เรียบร้อย <coughs> ชมจะต้มน้ำไว้
หวานเจ้ย
หวานจ้วยครับ ดูดังต่อไปครับ แต้มแรกมาแล้วของเซียนบอล โอ้โหนำโด่งนำไปแล้วครับ <laughs> ไปครับไปเรื่อยๆครับ มาหลังต่อไปครับผมติดตาม ไปก็ถอยไหมครับนะ เซียนบอลว่ามั่นใจขนาด หมายนี่
โอ้ นั่นมาได้ดู
เนี่ย
นั่นมาได้ ตัดนี่อะไรนะ
โอ้โห ลั่นมาได้ครับหอย โอ้โหลั่นมาได้
อืมได้จะขนเลย
โอ้โห หลาบซ้ำกูว่านี่เนาะ
ได้จะลาแท้เฮ้ย ว่านี่ อืม
ไอ้ห่าอี กูกูว่ากูวางเนียนแล้วนะอี
อืมเราวางเนียนแล้วนะ
เจอเอาต่อไปครับ
อืม อืม
ตัวเก้าใส่นี่ มาเถอะมันยังยังมาเถอะครับ โอ้ย
สอง
กระพันหมดแล้ว
หมดวุ้นเลย
หมดแล้ว
เอาแบกมาคือดิมา นี่จำเส้นเดียวครับนี่
อ่า
มันไปได้ไงมันหายไปไหนล่ะครับ
หืม
ดูเนี่ย
อื
อืมหาตังค์ให้ดู
ม หนตังโคตรสวย
ต้องใช้ครับ
เนาะ
ขึ้นดู
สัก นี่เนาะคะแนนนะใส่คะแนนนะใส่เนาะ เก็บหอยมาแล้วครับเซียนบอล นี่นู้นี่นู้
เบอร์
หมัน
ฮะ
ไปหันยัง เกี่ยวคนใส่เนาะ
มีประเทศอะไร
อ๋อ โอ้หนตัง
โลด
โอ้บเก็บกับฟันใส่โอ้โห หนตังจัดม้อย เต็มต้มมดแล้วนี่ ตายครับปุ่น หลังขาวปุ่น
สมมตินั่นหรือวะ
ติดตามเซียนบอล อืมอย่างนั้นอะไรลูกขนครับเซียนบอลได้สองแต้มแล้ว
สมมตินั่นหรือวะ มันก็ได้ไง
มาครับ อืม อืม ชอบครับบ่ป้าแล้วครับตัวเกาไส้นะ
เนื้อมันตัวหอย หอยเฮียนี่
มันได้มัดกะ เอาละครับ กลับหายครับ ท่านผู้ชม
มันก็ ใช่ป่ะ
มัดไหนอ่ะ
นี่กันหนึ่ง
<laughs> ปวดหัวละ
เอา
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 นี่เป็นของตามึง
เอา <laughs> เสียบอลซ้อกับป้าแล้วครับ
เอา
ไม่ได้มัดกะ
จ้า นี่ติดกันป่ะ ไม่ใช่นี่เที่ยวนี่
มัดไหนอ่ะ
ติดกันป่ะนี่ติดกัน
นี่นี่
ติดกัน
มัดก็
นะแต่เนี่ยเนาะ
อืม
เฮ้ย ยังวะ
ถึงบ่าหนู
โอ้
ปาด
นี่เหรอ อ้าว แล้วกราฟหาย อ้าว หาย นั่น
เดี๋ยว
หายไปไหน ไม่ห้อง อืม หายไม่ห้อง
ปุ่นปุ่นโอ้
โอ้โห
ยดูเสียมันแล้ว จมน้ำครับ
โอ้ ย
ดู
เนาะ
โอ้
เนาะ โอ้โห
โลครับหลุนโล ไอ้ไงครับกัดเจือก
จะหายไปไหน
แกร้อยอย่างตำรวจครับแต่คุณป้ายถ่าหน้าบุญ
อืม โอเค
อื อ
อืม
เนาะ อือไอ้ห่า โอ้กล้องอย่างหูไว้ฮะนะ
ฮะ
กล้องอย่างหูนะข้างท่านอันมันมันไหลไปแล้วนะ
ดีไปกะ
เออมันกล้องหญ้ากล้องอย่างหูนะ
อืม
โอ้โห
อุ้ยดังตูบ
อืมแต้มสามครับของเซียนบอล
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ปุ๊บบนมือตีตีง่ายอยู่
โอ้โหมาทาน
อ่ามาทาน
ตัวซอยครับ ว่ามันนักสืบ <laughs> ไปเส้นนี่นะไปเส้นนี่นะ แต่เหี่ยหน้ามาลาด มาทานเซียนบอล
มาทานเหมือนเดิม
ปึงปึงปึงเซียนบอลว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ขาดไปเลยปะ
บ่ายมันครบเนาะ เอาเมาะซอกก้าวป้าเมาะ กูละปวดหัวน้ำข้นใส่
ปุ่นเนาะปุ่นเนาะเฮียอูรูดในหูปุ่นแล้วก็
อะยัง โอ้หันเห็นหันตาหาง แม่เนาะ
นี่
โอ้
โอ้ยหวานใจ
ย แต้มสี่ครับ หูย
เดี๋ยวก่อนตีน
มาทันนะวะ ท่านผู้ชมแต้มสี่นะครับเซียนวัน เฮ้ยปึงมั่นใจเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แน่นอนนะ
ไอ้ฟอดล้ำล่ะ <laughs> อันกระหางกูหลุด โอ
ก็ตัว้
ย
นี่มันก็ว่า แต่มันตีง่ายแล้ว
รุ่นนี้สวยนะครับโอ้รุ่นใหญ่เลยนะครับ
มันตีง่ายแล้ว
นะ
เปลี่ยนใส่ที่เดิม
คาดเซียนเราเอาแต้มมีไข่สู้ได้นะครับใส่หนูเนี่ยผมลองแข่งเขาแล้ว
ดีละ
<laughs> ตายลาภาพครับ
หวานจ้วย
<coughs> แต้มซีนะ หมอ หาแล้วผมก็นำไปซีผมยังตีคืนมาได้เนาะ อืมสงครามท่านได้จบหาแล้วผมนำไปผมไอ้บอลเนี่ยชนะผมอันนี้อาจผมชนะได้ก็ได้เนาะ เออ อันนี้จะใส่เอ็มรอครับ เราดูตัวต่อไปครับผม เดี๋ยว
กัน
ขออนุญาตตัดมันยาวครับผม
กลางกันไป
เนี่ยฝูงเผาตะเปอร์เนี่ย ดูครับ ยังหมอมากะ ยังหมอมาครับผม ไป ดูเซียนบอล อืม หมอมากะ
อืม
น่าเอารูมันชัด
ไม่เอาหรอกเนี่ยต้องหันตาเนี่ย เดี๋ยวนะอืม
อืม
โอ้เดี๋ยว
โห
เอ๊ะเอานะ
กระฟันเนาะ
อืม
ไปครับไปเลยครับ
ที่หลังตามที่หลัง นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่เออดิกี้บอกตัวนี้มันใส่ตัวนี้วะ
โอ้ยมีมีมี
ตัวนี้ไง
ดูครับ
ไอ้ตัวนี้มันใส่ตัวนี้ไง
อีเซียนมันบัใส่นะ <laughs> มันบัดอันนี้
แบบนี้
เนี่ยเอากลับเนี่ยกลับผมเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมันติดไป
โอ้โห
อืมมาไปนะ น้ำลัง
ครับกำลัง
ไปเลี้ยวซ้าย
โอ้โหหนูนักครับ โอ้โห ลั่นปลาครับไปเลยครับของเซียนบอล
โอ้ โหตามลงหนุ่มเลย
โอ้ยท่านผู้ชมดู
ได้ยังไงกันนี่ อืม อะไรอยู่ล่ะ
ของแกใส่นี่โอ้โหหัวทางอ่ะ เริ่มหมับ
ยังครับ
เฮ้ย เปิงอ่ะอยากได้เห็นสักสาวหลังนี่ครับอีก
สักสาวหลังแล้วครับนะ
ปอกกะปอกกะให้ผู้อื่นได้เกิดในเจ้าก็ได้ นะครับ เหลือกี่หลัง
ที่หลัง
ไปครับไปครับ ตามติดเสียนบอล
เลยจ้า
นี่เส้นนี้หลัง หลังไป
นี่หลัง นี่ของเขาของเราเฮ้ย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 อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดำดำ
มันดิ้นดิ้นปลาดิ้นไอ้บอล
ดำอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ปลาดิ้นปลาดิ้นปลาดิ้น
โอ้เรียบร้อยครับติดครับ
เรียบร้อยปลาดิ้นปลาดิ้น
กำลังเข้าครับโอ้โหกำลังเข้าครับ
โอ้โห
เอาแล้วครับกำลังเข้าครับ
ปลาดิ้นปลาดิ้น
สะดุ้งก้าที่ ไม
นี่
ของเซียนป้าครับ
่หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
อื
อนุญาตครับอนุญาต
มเออครับ
โอ้โห รอตั้งนานแต้มหนึ่งกว่ากูจะมา ผมมาท่านตายพี่ หลังสุดท้ายกูพอดีเลยกับฟัน
อืม
อืม กะ
ลองมาเดี๋ยวลองเอาเอาดิ๊กด้วย นี่ครับ
ที่เขาให้กัน มันตังเดียวพุ่นอะ แต้มแรกครับ อือหือ พ่อได้ลกอยู่ดอกป่ะ อ้าวสี่หนึ่ง ถึงเสียมันไปใส่ครับ ใครจะหมดแล้วครับแล้วขึ้นไปบนบนก่อน อันนี้ ของผมครับ แต้มแรกครับแต้มแรกจาก สามสิบห้าหลังใจไปแล้วเสาห้าครับเหลือสิบครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปกันครับ มาครับโอ้โหแต้มสอง
แอมเพิ่มดีมาแต่
<laughs> โอ้แย่อยู่ปากเสีย ปากเสียรุ่นนี้ปิ้งแซ่บ
ดีมันเพิดมาตัวนะป้า
รุ่นเอาเปาะแต่เว้ย
เนี่ย
เนี่ยเออ
เนี่ยแม่ก็บะ
เนี่ย เนี่ยขี้มันเนี่ย
ที่กัน
อืมนี่มันเนาะ
โอ้โหมันปัดเรียบเลยนะ เอาซื้อนะใจ
ต้องเอานิ่งครับ อันนี้นะ เออกับฟันไม่ลั่น
เอาอีกยาว
หมดแล้ว
ละกันนี่
อืมไปครับ อืมสองสองซีแล้วครับพี่น้อง รอชมรอชม มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอู้ ใช่ไหนวะโอ้นี่นี่ โอ้เรียบร้อยใครว่าไอ้ตัวใหญ่เข้ามาได้ครับผมนี่ ไปครับขอเก็บครับ
นี่
อืมครับผม นี่ ดึงตัว น้อยตัว สี่แต้มครับเดี๋ยวขอเซียนบอลขอเซียนบอล เซียนบอลได้สี่ครับแต่คัดครับ อือ
คนละเบอร์เลยหนู
นี่อ่ะ
คนละเบอร์แล้ว
ก้นหาอยู่ห้องมาเนี่ยร้อยหน้าองงงมาเนี่ยเดี๋ยวรอ
เซียนไทยกัน
เซียนไทยครับ
เซียนบุญมาได้
เซียนบุญ โอ้เซียนบุญนอน เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวรอเซียนไทยครับผม
ครบ
นี่
มาแล้วครับเซียนไทย มาชมครับเซียนไทยได้กี่แต้ม
ไว้เนี่ยเนอะ
เออปลูกจำไว้กะ ปักไว้กะ มาดูเซียนไทยครับ อะไรอยู่นะ
ถ้าอันนี้หายก็เพราะมัน
อะไรอยู่นะ อ่าฮะดูเซียนไทยครับ
โลกหาหินตายฮะเนี่ย นี่อ่ะป่าวุ้นไปต่อ
หนึ่งโอ้ยสูสีใหญ่กว่าเฮาอีกว่ะ เฮ้ยเฮาใหญ่กว่า
ธรรมดา
โอ้ยสอง
เนี่ยมาได้
สาม สี่ ห้าโอ้โหแสงแล้วครับแสงเซียนบอลแล้ว
หมด
โอ้โห ห้าแต้มครับแสงเซียนบอลแล้วครับ นำอยู่ที่เซียนไทยครับห้าครับ
ห้า
โอ้โห
นั่นอู้กับป่าบุญได้ได้หู รถบ่ได้ล็อกเลยอุ่นเจ็บไปตัวเนาะ
อ่า เอ้ยสวยงามสวยงาม รบกวนนะครับผม
ตัวนี้ ติดมาครบบ่ตายหอกกระพันนี่
อืม
ตอนกำไปน่ะได้หันมีดหายก็
โอ้โห
อันนี้ได้ตีกี้นั่นกะตีโลหาตีฟ้าคิงกำบอลนี่
ครับขออนุญาตรบกวนนะครับผม ก่อนครับก่อน
เนี่ยไปรับเลยเลย
นี่นี่เซียนบอลครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบสี่แต้มโอ้ยไอ ไอห่านี่ต้องขาวอุลุนนะฮะ
เอาตัวเนาะ
อ่าฮะสี่แต้มครับเซียนบอล
เน้นๆนะ
เน้นๆครับ อือหือ ควันฝุ่นครับ เซียนไทยกะ สองแต้มลึงๆครับบนหลังคาครับ
ว่าไปเลย นี่เห็นดกดก นี่ โอ้ไปเลยนี่
นี่ โหมสอง
อืม
พอได้ครับเซียนบุญ เออถ้าจะรับแล้วครับผม ผูกเจ้าป้ากันครับ ไป <laughs> รอไปไอ้หรอ ไปอ่ะ <laughs> ถ้าจะบอกไปแล้วครับหนาวแล้ว
จะได้เบอร์นี่ปะมา
หืม
ยิ้มจะได้เบอร์
ไม่เย็นแต่ได้ แต่ครับนี่ครับ กางเต้นเรียบร้อยบรรยากาศ
อะไรยก สูบบุหรี่แท็กเบา โปรดเข้าติดนอนครับ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าป้ากันครับว่าจะมีแต้มเพิ่มเติมไหมครับผม ฝากติดตามนะครับแต่ว่าเซียนบอล มันมาทานไปแล้ว โอ้โหข่าวโจ้ครับ เหมือนไปคัดเอาอะ <laughs> สี่ตัวเหมือนไปคัดเอาอะ
แต้มไม่มีแน่
ไปครับผมพรุ่งนี้เจ้าป้ากันครับผมราตรีสวัสดิ์
เดี๋ยวกันครับ เริ่มตื่นกันแล้วครับผม นอนต่อสักหน่อยได้ก่อน
มาครับท่านผู้ชม ใจได้สิบกว่าหลังแล้วครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ดู เรียบร้อยครับเรียบร้อย มาตรฐานครับผมมาตรฐานแต้มแรกครับ อย่าเก็บนะครับของเจ้าครับผม มาครับผม ร่อนกันเรียบร้อยแล้วครับมาครับผม เสร็จบุรีกี่ตัว เออไหนวะ
พอไหมเนี่ย
ดูเซียนบุญนะครับผม
นี่ไง
คาคาอิด นี่หนึ่งแต้ม
สองตัว
สองแต้มไอ้ยาจะหมังเหรอ ไอ้ยา เดี๋ยว
ไอ้นี่อ่ะ
เซียน
ลบผลได้
ไทยครับโอ้โหกล่องอาราบได้ผมรอบเจ้าที่สองครับ สองแต้ม
ตามไม้ผมโลกก็โลก
เอาครับ
เดียว
เอาเซียนบอลกัน ไหน
ปูแน่ถุงนายนี่ไง
ถุงมั้ยเนี่ย
ปาด
ทำนี่
ปาดผมเจ้าผมได้กี่ตัวเนี่ย
ไหนถุงมั้ยพอกะกี่ตัว
ปาด ปลารอบเดียวกันนี่
เจ้า เจ้านี่
เนาะอันนี้แฮมตัวน้อยหก เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามครับเซียนบอลเออยังมันอู้เป้เหรอ ขอสักสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกก่อน โอ้โห มาตรฐานครับเซียนบอล อันนี้ก็รอบเจ้าของเซียนบอลเหมือนกัน สิบหกสิบเจ็ดแต้มครับข่าวเจ้ารู้ครับอันนี้ของผมสองแต้ม ไปแล้วครับบรรยากาศหมอก ขออนุญาตเก็บครัวกันนะครับผมสรุปผลวันนี้กับพอได้อยู่ได้ทุกคน เดี๋ยวป้ากับดีพีหน้าครับผม